สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้มาเฮ็ดต้มแซ่บไอ้ต้มเปื่อยเครื่องใน เครื่องในงัวค่ะ มีอันนี้ล่ะ กับ นี่ผ้าขี้ริ้วจ้ะ กับอิหยังมันบุนี่ ตรงเครื่องในมันล่ะจ้ะ ที่ต้มแซ่บสูตรอีสานบ้านเฮา มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะจ๊ะ เดี๋ยวขอหั่นข่าลงหม้อก่อน สิต้มน้ำก่อน อื้อจะบ่เข้า ปาดหยังเข้าก็บ่เข้า อื้อ ข่าตะไคร้ลงไปเลย เกลือ ใส่หน่อยๆไม่ต้องใส่หลายจ้ะ มาหั่นผักชีริ้วกันค่ะ หั่นพอดีคำโลด เพราะว่าเรา ต้มหม้อน้อยบ่ได้ต้มหม้อใหญ่เนาะจ้ะ ต้มหม้อใหญ่บางเที่ยเพิ่นก็ไปต้มใหญ่ๆแล้วมันค่อยเอามาหั่นเอาทีหลัง แต่ว่าอันนี้สิหั่นแบบ จั่งซี้เลยจ้ะ ทำความสะอาดแล้วเด้อจ้ะเด้อ ล้างออกดีๆ เอาเกลือล้างออก คั้นออกพี่น้อง อันนี้แม่นอิหยังมัน อันเดียวกันหรือเปล่าบ่รู้ น่าจะอันเดียวกันล่ะครับ มันต่อกัน ตอนใหญ่หลาย บ่แซ่บ บ่มีปากน้ำเนาะ อันนี้ตอนใหญ่โพดบ่ จักหน่อยก่อน ทรงตอนใหญ่ แม่นหยังมันน้ออันนี้คือ โอเค ใบมะกรูดจะใส่ที่หลังค่ะเมื่อมันเปื่อยๆก่อนเขาจะใส่แบบ มันได้ที่ที่หลัง เพราะเดี๋ยวใบมะกรูดมันเปื่อยถิ่มมันต้องต้มมันต้องต้มเป็นชั่วโมงอะพี่น้องค่ะ ไม่ต่ำกว่าชั่วโมงนะคะเอาเปื่อยๆแบบ บ่ต่ำบ่ต่ำกว่าชั่วโมงนึงค่ะ หรือหลายก่อนก็ได้ จะจะความชอบชอบความนิ่มความหยังมัน เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่หม้อกันหม้อฟดแล้วค่ะ ลงเลยค่ะหม้อกำลังฟด ทิ้งไว้อีกทีเลยจ้ะอีกประมาณจัก สิบห้ายี่สิบนาทีค่อยมาเบิ่งว่าน้ำมันลดลงบ่คันน้ำมันลดมันก็ต้องเติมพี่น้องจนกว่ามันเปื่อยพุ่นล่ะแต่ว่าเฮาเฮาบ่ได้ใส่น้ำเทื่อเดียวค่อยๆเติมไปเอา สิค่อยเติมน้ำเอาจ้ะ ผู้ใดสิใส่น้ำเทื่อเดียวก็ใส่ไปโลดจ้ะแต่ว่าข้อยสิซอยเติมมาทีละหน่อยเอา จ้ะ เดี๋ยวค่อยมาดู เติมน้ำก่อนพี่น้อง ว่าได้เปื่อย เมื่อน้ำนี่ก็เปื่อยแล้วล่ะนี่ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหลายจ้ะบ่ได้เฮ็ดหลาย ใส่ผักเอ้ยใส่ผักอีตู้เลยใส่ใบมะกรูดก่อนพี่น้องมันสิได้ละ เปื่อยแล้วพี่น้อง มา เดี๋ยวเราตักมาปรุงกันเลย ต้มแซ่บในงานแต่งจ้ะ งานแต่งที่เราก็เรามาก่อน อันนี้ก็เบาไฟต้มไว้นี่ไปเรื่อยๆ เอาไปตักหมดเลยล่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ปิดแก๊สโลด มันเปื่อยละ อืม เดี๋ยวมาปรุงกันโอ้ยยังมีเพียใส่ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เพียใส่กันผู้ใดมักขมว่าข่อยก็สิมักขมคือกันนั่นแหละข่อยก็สิใส่อยู่เพียข่อยบ่มีเพียหรอกข่อยสิใส่ดีแทน ใส่ดีแทนจ้ะพี่น้อง บักนาวใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้แล้วแต่ แกงงัวจังหน่อยหนึงก่อนบ่ทันได้ใส่ น้ำปลา ใส่ดีแทนเพียจ้ะอันนี้ขมด้วยนี่มักออกขมขม ผู้ใดบ่กินขมก็บ่ต้องใส่จ้ะ จริงๆมันต้องเป็นเพียแหม หูเพียจังซั่นมันสิแซ่บพี่น้อง กินกลมนัวสิ หวานยังบ่ขาดมันบ่ขม ใส่เกลือก่อน ใส่หมดนี่ล่ะ หมดอีกหน่อยนึง ผักซี่ใบเลื่อยใส่เนาะบ่มีผักซี่ใบเลื่อยโอเคพี่น้องได้แล้วเรียบร้อยแล้วขอขออนุญาตไปรับประทานก่อนนะครับทุกคนเด้อขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ subscribe และก็ทุกกำลังใจนะคะเจอคลิปนี้เอาไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้าบาย